น้องอะไรนี่
เอ้ยปีมังกรบอก
น้องนาเนีย
ใช่
แมนมังกรคือกัน
สุดยอดสุดยอด
ปีอะไร
ผู้ใส่ปีมังกรดีสุดยอดเลย
พี่หนูโอ๊ยมีแมว
ปีกระต่าย
มีแมวมีอยู่บ่
ปีกระต่าย
ปีกระต่าย
อันนี้กับปีมังกรไงนี่กับปีมังกร
ใช่
ศิลปินเบอร์หนึ่งมือนี่รับเชิญบนเวทีโตเกียวมิวสิก
คุณเลี้ยว
แล้วฉันซื้อห้องเพลงฉันซื้อห้องได้ฉันนอนบอก
มันหลับบอตื่นเต้นหรอบอ
เมื่อคืนนี่ฉันงงว่าเอาไปยังลูกขึ้นมาดิ่นตอนตี 2มาเสื้อฉันตื่นเต้น
ตื่นเต้น นี่200ผลงานเพลงนะฮะใช่ไหม
ฮะ
200ผลงานเพลงค่ำคืนนี้
ป้าเฮ็ดคอร์ดฉันอยู่นี่โลดสนะ
<laughs>
200เพลงมาดันเฮ็ดคอร์ดกันอยู่นี่โลด
เดี๋ยวฮอจะไป check sound กัน
โอเค
ซ้อมเพลงอะไรบ้าง
โอ้ยฉันคือตื่นเต้นฉันซิมาร้องเพลงอันอย่างก่อนนะ
อันนี้ขึ้นไปรอนะบอนี่
เออ
ไม่อยากอายคน
ไปขึ้นไปร้องขึ้นไปร้อง
เอา สามสาวก็
ไม่เป็นแพนิคตายบอ
ไม่ตาย
ไม่เคยร้องหน้าไม่เคยร้องเพลงต่อหน้าคนเยอะเลย
เหรอ
เอ้ยแค่นี้ก็
ใช่ค่ะ
ไปวัดดีไอแล้ววัดดีไอ
หัวใจเต้นตึกๆเลยนะเนี่ย
ฮะ
เอาไปวัดดีไอไปใกล้คุณ
ปกติก็
ว่าดีแล้ว
สวัสดีแล้วเด้สวัสดีสวัสดีแค่
สวัสดีกันแล้ว
เอ
นั้นสัน
เห็นตั้งแต่เบบีตอนนี้เป็นสาวแล้ว
อ
อืมโอเค
ตอนแรกหอยซ้ำฝ่ามือตอนนี้ฮีซ้ำฝาบ้าน
ตอนนี้เด้ โอเค
ประมาณนั้นนะคะ
วันนี้จะมาสร้างปรากฏการณ์นะฮะ 8 เดือนร้องเพลงบนเวทีจะเป็นยังไงเอาวิวแช่บอ
โอ้ยฉันตื่นเต้นฉันคนขึ้นโลก
อุ้ย
โอ้ยเขาก็ซื้อว่าคือแม่งกับแก่อีกล่ะ
ไม่หรอกมันไม่ได้ใช้พลังขนาดนั้นแต่ก็จะเตรียมรถโรงพยาบาลไว้ข้างหลังเวที โทรไว้แล้วแบบว่าเผื่อ
เธอ ฉันน่ะตอนนั้นเพลงอันอย่างกับเพลงกับแก่เนาะ
เออ
ฉันนั่งเก้าอี้มีแต่คนว่าฉันนั่งวิวแชร์มาสั่น
เออ
เขาบอกมีรถโรงพยาบาลไหมคะหลังจากอันลงเวทีเสร็จโอ้กระเป๋าบาปฉันพูด8 เดือนค่ะมา
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันตอน
อุ้ยฉันตื่นเต้นอีหลีเด้อเธอฉันตื่นเต้นแฮงนั่น
check sound ไป
โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดหักขอบใจนะพี่เขา มาควงน้ำนองพร้อมกับเงินตราเห็นบ่จากพันลาก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี่ก็ต่ำต้อย ทางเลือกก็น้องมากด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านโกยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรเสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียสาวพวกทหารฟ้าดัง กันแล้วแต่เขาเฮา นี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้า ไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่น้องเป็นเมียเศร้า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเหตุจังใด พ่อแม่พึ่งพาอยู่ เสียงคนลือกันแล้วเศร้าว่าน้องเป็นเมียเศร้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา นี่เมียจะดังเขาบ่หัวอีหยังก็พากันเบาไป หันมาฟังตัวฉันสิมาแล้วที่น้องเป็นเมียเศร้า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจักสิเหตุจังใด พ่อแม่เพิ่นตาอยู่